เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสตีเพื่อนๆชาวกินลอนแม่ทุกคน วันนี้นะก็การเล่นคุกกี้รสแอมเบอร์ชูการ์หรือน้องผึ้งปรับใหม่กันนมน้องผึ้งที่ปรับใหม่เนี่ยหลักๆเลยก็คือจะมีในส่วนของการเพิ่มแต้มเนาะอย่างต่อมาเมื่อเก็บตัวของไอเทมขยายร่างหรือใช้ skill เนี่ยจะสามารถขยายร่างได้เนาะเมื่อก่อนเนี่ยขยายร่างมันจะไปทำงานหลังจบ skill นะซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมผมมองว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะมีจุดดีถ้าเกิดแบบเก็บลูกไฟพร้อมตัวใหญ่พอดีอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเนาะอีกอย่างต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตอนใช้ skill เนี่ยมันจะบินผ่านสีขวางแทนนะเมื่อก่อนมันทำลายตอนบินชนนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นบินผ่านแทนเนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ combo โบนัสสมบัติเนาะก็มีการถอดตัวของเข็มทิศสวงสวรรค์ที่เป็น combo เก่าออกเปลี่ยนเป็นตัวของฟักทองประดับ Happy Party แทนเนาะแล้วก็ฟักทองประดับ Happy Party เนี่ยมันถูกถอด combo กับตัวของเจ้า Candy Cone ด้วยนะดังนั้นตอนนี้ฟักทองก็เลยจะมีแค่ combo กับตัวของน้องผึ้งตัวเดียวเลยนั่นเองเนาะโอเคส่วนสัตว์เลี้ยงก็มีการเพิ่มแต้มแล้วก็เพิ่ม cooldown อีกเล็กน้อย ศูนย์จุดเจ็ด วิเนาะนอกนั้นก็เหมือนเดิมเนาะนอกนั้นก็จะเป็นการเพิ่มแต้ม combo โบนัสแค่นั้นเลยโอเคก็น้องผึ้งเนี่ยที่รัดคิวมาก่อนเลยคือปกติผมปกติถ้าเกิดใครตามคลิปมาเนี่ยผมก็จะชอบแบบรีวิวตามลำดับไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ว่าด้วยความที่น้องผึ้งตอนนี้มันโดดเด่นมากในการเล่นชิงถ้วยเนาะผมก็เลยขอโยกน้องมาเล่นขึ้นก่อนเพื่อนเลยนะหลังจากจบคลิปน้องดรีมไปเนาะก็ปัจจุบันตอนนี้น้องผึ้งถือเป็น epic ที่ทำแต้มได้ดีที่สุดในด่าน เอ็ม หนึ่ง เลยนะสามารถทำได้เกินพันล้านเนาะก็ปัจจุบันเนี่ยสูงสุดสถิติอยู่ที่พันสี่ล้านนะก็เป็น epic ที่ดีที่สุดในด่านนี้เนาะทำได้เกินพันล้านที่เป็นแบบ epic ล้วนเซตเดียวเลยนะถ้าเป็นเซตอื่นปัจจุบันตอนนี้มันจะอยู่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยสุดๆนะแต่เซตนี้เนี่ยสามารถมาเกินพันล้านได้นะก็ที่มันโหดขนาดนี้หลักๆก็มาจากการที่ buff เยอะนั่นแหละแค่นั้นเลยนะฮะกำปั้นทุบดินเลยไม่มีอะไรมากซึ่งด้วยความที่มันเป็นตัวที่โหดแหละแต่ว่าผมก็ขอพูดตามตรงว่าตัวมันเนี่ยเรื่องความน่าปั้นอาจจะยังไม่สู้ตัวเก่าๆนะอันนี้ต้องพูดไปก่อนเลยนะคือน้องอ่ะใน เอ็ม หนึ่ง โหดจริงแต่ว่าใน เอ็ม สอง อ่ะยังติดปัญหาเรื่องการกินขวดเลือดเกินอยู่ส่วน เอ็ม สาม ก็เล่นได้แต่ก็อยู่ในเฉลี่ยเทียบเคียงกับตัว Epic ทั่วๆไปนะครับดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยน้องโดดเด่นจริงๆก็จะเป็นในตัวของ เอ็ม หนึ่ง เป็นหลักนะก็เลยทำให้ผมมองว่าถ้าเกิดจะปั้นมาเล่นเพื่อเล่นแค่ M เดียวเนี่ยมันเลยอาจจะยังเฉยๆอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดแบบอยากได้ตัวแบกในการเล่น เอ็ม หนึ่ง เนี่ยผมมองว่าตอนน้อง Amber Sugar เนี่ยถือว่าสู้กับตัวระดับ Legendary ได้ประมาณหนึ่งเลยนะอ่าโอเคก็ปิดท้ายไปนะแล้วก็เรียกผัดสองลงมาเป็นน้อง Milky Way เนาะก็เซตนี้เนี่ยถือว่าเป็นเซตที่ถามว่าเล่นง่ายไหมผมว่าก็เล่นง่ายเนาะแต่แอบเสียดายนิดนึงตรงที่เขาถอดเข็มทิศออกจาก combo เนี่ยแหละคือ ด้วยความที่เข็มทิศอะมันค่อนข้างได้สิทธิประโยชน์ในการเล่นด่านนี้นะ มันดูดเยลลี่หมีรุ้งได้สบายๆนะ แต่พอถอดออกเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนมานั่งเก็บเองนะ แต่แน่นอนแต้มมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่า patch นี้เขาก็ไม่ได้ buff เข็มทิศอะไรไง ถ้าเกิดยังเป็นเข็มทิศอันเดิมอยู่แน่นอนแต้มมันก็จะน่าจะไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้นะฮะ คือน้องผึ้งมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการเก็บเยลลี่อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าอาจจะมีบางจังหวะบ้าง ก็ยังมีแบบบางจังหวะที่ต้องวัดดวงกับจังหวะระดับความสูงของไอตัวดอกไม้ที่น้องต้องตีอยู่นะ บางทีดอกไม้มันอยู่สูงไง แล้วเยลลี่อยู่ล่างเนี่ย เราก็มีโอกาสพลาดได้นะ ก็อาจจะเสียตรงนี้นิดนึง ก็คืออาจจะต้องวัดดวงหน่อยนะ แต่โดยภาพรวมมันก็ค่อนข้างไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้น ก็เลยยังพอแบบเล่นได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งซูเปอร์แม่เหล็กนะ ส่วนน้องมิลกี้เวย์เนี่ย อันนี้ก็เล่นสบายอยู่แล้วอย่างที่เคยพูดไปนะ น้องค่อนข้างคุมระดับจังหวะได้ง่ายอยู่แล้ว แต่อาจจะมีจังหวะ take ตัวตอนใช้ skill บ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะด่านไปนะครับอ่ะโอเค ก็เตรียมใช้ skill สุดท้ายไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นเซตที่เล่นง่ายนะในด่าน เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ค่อนข้างอย่างที่บอกปิดแต้มได้ค่อนข้างที่จะโหดมากเนาะอ่ะโอเค ตรงจังหวะท้ายเนี่ยก็พยายามเก็บเยลลี่จากสมบัติให้ครบนะ แล้วก็ถ้าเก็บหมีรุ้งได้อีกเนี่ยก็จะจบได้เยอะกว่านี้เนาะอันนี้ก็จบที่พันล้านพอดีนะ แต่อย่างที่บอกเซตนี้เนี่ยตอนนี้ก็สูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนั่นเองเนาะ โอเคเรามาต่อกันที่ เอ็ม สอง กันต่อกับในตัวของอาณาจักรที่ล่มสลายเนาะอย่างที่บอกไปว่าด่านอาณาจักรล่มสลายเนี่ยก็เป็นด่านที่น้องค่อนข้างจะเสียเปรียบนะ เป็นด่านที่น้องกินขนเลือดเกินโดยที่ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่ระยะด่านค่อนข้างสั้นแล้วก็บวกกับมันจะมีจังหวะที่ skill ไปพร้อมลูกไฟพอดีซึ่งมันหลบไม่ได้นะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยกินขวดเลือดเกินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ ซึ่งอ่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้ผมก็จะเล่นเป็น skin ใหม่ด้วยเนาะ เป็น skin ที่ได้มาจากการสุ่มตัวของกาชานะอ่าในตัวของฉลอง เก้า ปีเนาะ เป็น skin ระดับ rare เนาะ ซึ่งก็เป็น skin แรกของน้องผึ้งเลยนะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือตอนน้องเข้าอ่ะน้องก็ไม่ได้ skin นะ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ สองสาม ปีก่อนนั่นแหละที่เกมเอาตัวใหม่มาจะไม่เอา skin เข้ามาด้วยนะ ซึ่งมันเพิ่งมามีเมื่อ สองสาม ปีหลังมานี่เองนะ ที่แบบตัวใหม่มาปุ๊บก็ได้ skin มาพร้อมกันอะไรเงี้ย เป็น skin แดง skin ม่วงอะไรก็ตามอ่ะ ก็คือได้ skin แน่ๆ แต่น้องอ่ะมาในช่วงที่ตอนนั้นตัวใหม่ยังไม่ได้ skin เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวของรอบนี้เนี่ยเรามี skin สัตว์เลี้ยงมาด้วยเนาะ ซึ่งก็แลกได้จากตัวของการทำฉลอง เก้า ปีเหมือนกัน ซึ่งกิจกรรมรอบนี้ผมว่ามันดีนะ มันดีกว่าตอนทีนี้ปิง เพราะว่าตอนทีนี้ปิงเนี่ยเราต้องเก็บโทเค็นมาแลกอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือเรามีโอกาสเปิดได้ skin ก่อนด้วย ก็เลยทำให้ไม่จำเป็นต้องเอาโทเค็นมาแลกก่อนก็ได้เนาะ แต่ว่านั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับดวงอะเนาะว่าจะเปิดออกไม่ออกฮะ ซึ่งก็จะมาในธีม skin แบบชุดนอนเนาะ เออ เออ ปีนี้ไม่มี skin ฮาโลวีนนะ แอบเสียดายนิดนึง ไม่รู้ว่าเซตนี้นับเป็นแบบฮาโลวีนด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าคงไม่นับนะฮะ แต่ว่าปีนี้ก็คือไม่มีแบบเซตฮาโลวีนใหม่นะ อย่างปีก่อนก็ยังเป็นแบบพาสเทลกับตัวไอ้นี่ปะ เอ้ย หรืออีกปีหนึ่งวะ ผมก็จำไม่ได้ละ ก็คือ skin รู้สึกว่า skin ฮาโลวีนแบบ Super Epic เลยอะน่าจะ น่าจะไม่มีนะ หรือว่าปีนี้เขาทดแทนด้วยการเอาครีมโซดาเข้ามา เออ เพราะว่าตอนปีนี้มันจะมี skin ครีมโซดาที่เป็น skin จากไอ้ Kingdom of Tower of Adventure อะ เออ ไม่ใช่ Kingdom จะเอามาปนกันละ ไอ้ skin จาก Tower of Adventure มันจะเป็น skin ที่เขาฉลองฮาโลวีนของครีมโซดาเหมือนกัน ซึ่งเขาก็เอาเข้ามาในเตาอบ แต่ว่ามันเอาเข้ามาแล้วมันเป็น skin ที่ไม่ได้เข้ามาตอนเทศกาลฮาโลวีน <laughs> เออ แต่ว่ามันก็เป็น skin ธีมฮาโลวีน ก็ไม่รู้ว่านับเป็น skin ฮาโลวีนหรือเปล่า อ่ะ อาจจะนับ skin นั้นเป็นแบบฮาโลวีนก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยปีนี้เลยไม่มี skin ฮาโลวีนใหม่นะ ปีนี้ก็มีแต่ให้สุ่ม skin เก่าๆนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ skin ฮาโลวีนเนาะ อ่ะโอเค เอ่อ ใครอยากได้ skin โดนัทน้องผึ้งอะไรเงี้ย พวก skin ฮาโลวีนระดับสูงๆอะไรเงี้ย ก็ได้เนาะ อ๋อ ปีก่อนฮาโลวีนมันเล่นใหญ่นี่หว่า อ่ะจำได้ละ ปีก่อนมันเป็นไอ้ที่ buff เก้าตัวสิบตัวประมาณนั้นแหละ มันก็จะมี skin ของแบล็คเบอร์รี่ skin ของพวกแบบไอ้นักสำรวจอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เป็น skin แล้วก็จะมี skin พวกแบบเออใครอยากได้พวกไอ้ฉลามชุดชุดนางฟ้าทะเลอ่ะใครมีคนถามผมบ่อยนะตอนผมเล่นน้องหลามอ่ะมีคนถามผมบ่อยว่าไอ้ skin ชุดนางฟ้าทะเลมันมาจากไหนก็คือ skin ฮาโลวีนนี่แหละใครอยากได้ก็ไปสุ่มได้แต่ว่ามันน่าจะไม่มีให้แลกด้วยการเอาดาวเกลือแลกนะต้องสุ่มอย่างเดียวนะดังนั้นพวก skin เทศกาลเนี่ยผมจะย้ำไว้เสมอว่าถ้าอยากได้อะให้แลกไว้เลยอย่าไปรอให้มันหมดตู้นะฮะเพราะว่าถ้าคุณรอหมดตู้แล้วมันออกไปอ่ะกว่ามันจะวนกลับมาอีกทีก็คือนานแล้วมาอีกทีก็ไม่รู้ว่าจะให้สุ่มหรือเปล่าต้องสุ่มอย่างเดียวหรือให้แลกโทเค็นได้หรือเปล่าถ้าแลกโทเค็นได้ก็โชคดีไปแต่ถ้าต้องสุ่มอย่างเดียวก็ซวยไปนะฮะ <laughs> เอออ่ะก็นั่นแหละเนาะพยายามเก็บไว้ตลอดนะฮะโอเคก็สำหรับตัวของผัดสองเนี่ยผมก็เลยใช้เป็นตัวของเครปแทนเนาะเพราะว่าผัดแรกมันกินขวดเลือดเกินนะมันเลยเหลือขวดเลือดให้ผัดสองเก็บแค่ขวดเดียวเนาะก็เลยใช้เป็นเครปไปนั่นเองอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะมาดูว่าจะจบเท่าไหร่นะแต่คิดว่าก็จบไม่เยอะนะฮะเพราะว่านั่นแหละมันกินขวดเลือดเกินเนาะอ่ะโอเคก็จบที่เก้าสี่สามเนาะจริงๆถ้าสมมติว่ามันจังหวะดีกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะจบได้สุดๆประมาณเก้าห้าสิบนะสำหรับน้องผึ้งในด่านนี้เนาะแต่ก็นั่นแหละเนาะก็ถือว่าจบน้อยนะฮะ โอเคเรามาต่อกันที่ เอ็ม สาม กันเนาะก็มาปิดท้ายกันเนาะสำหรับตัวของในด่าน เอ็ม สาม ผมก็จะเล่นเป็นผัดมิลกี้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าผมจะเปลี่ยนสมบัตินิดนึงก็คือเป็นตัวของโคมดาวจิ๋วแทนจริงๆก็เป็นเซตที่เล่นใน top นั่นแหละก็ถ้าเกิดเป็นเซตนี้เนี่ยก็ทำได้สุดๆที่เก้าเก้าห้าเนาะณตอนนี้นะแต่ก็ไม่รู้จะโดดไปกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆมันจะมีเซตผัดเค้กวันเกิดอะที่ดีกว่าเนาะถ้าเป็นผัดเค้กวันเกิดเนี่ยก็จบได้เก้าร้อยเก้าสิบหกล้านนะเออแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอเล่นเป็นมิลกี้ละกันเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงเห่อน้องมิลกี้นะฮะก็สำหรับตัวของ Ember เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันโดดเด่นหลักๆจริงๆก็จะเป็นในตัวของ เอ็ม หนึ่ง นะส่วน เอ็ม สาม เนี่ยอยู่ในมาตรฐานของตัว Epic ที่ดีนะผมก็เลี่ยๆกับเพื่อนๆนะอยู่ประมาณเก้าเก้าสิบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะดังนั้นอย่างที่บอกมันเด่นจริงๆใน เอ็ม หนึ่ง เป็นหลักนะก็เลยทำให้ผมมองว่าถ้าเกิดจะปั้นมาก็คือเอาไว้เพื่อเล่น เอ็ม หนึ่ง เป็นหลักแหละแต่ส่วน M อื่นก็ ตามสถานการณ์ไปนะ เอ็ม สอง ก็คือไม่เหมาะเนาะอ่ะโอเค แล้วก็ เอ็ม สาม เนี่ย ถ้าเกิดเล่นตามปกติมันจะกินขวดเลือดเกินนะ แต่ว่าเราสามารถหลบลูกไฟได้เนาะถ้าหลบลูกไฟได้เนี่ยมันก็จะทำให้น้องจังหวะดีนะ ลูกไฟที่หลบเนี่ยก็จะเป็นลูกก่อนที่จะถึง potion ขวดที่สองพอดีมันจะเป็นลูกไฟแล้วก็ตามด้วยตัวใหญ่เนาะก็โดดข้ามหัวลูกไฟไปเลยนะเก็บแค่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะ ประมาณนี้เนาะก็ถ้าเกิดโดดข้ามมาได้เนี่ยมันก็จะทำให้น้องเอมเบอร์จบ skill ก่อนถึงหน้า potion พอดีนะ ถ้าเกิดเก็บไปเนี่ยคือกินขวดเลือดเกินนะจังหวะจะเจ๊งเหมือนกระบงเหมือนกัน <laughs> ดังนั้นก็เลยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะในการเล่น M นี้ถ้าเล่นแบบปกติเนาะโอเค ทีนี้ก็ไม่มีอะไรละไม่มี trick อะไรมากแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจังหวะ skill ท้ายเนี่ยเราต้องพึ่งดวงนิดนึงนะก็คือพึ่งความ อาร์ เอ็น จี ของ skill นิดนึงก็คือเราต้องหวังให้จังหวะความสูงของดอกไม้เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ไล่เลี่ยแล้วเป็นจังหวะที่เราลงไปแบบผงกลงไปเก็บตัวของภูดาวได้นะถ้ามันจังหวะดีแล้วเราลงไปเก็บภูดาวเนี่ยได้เนี่ยมันจะทำให้แต้มจบได้เยอะขึ้นนะแต่อย่างที่บอกคือมันก็มีบางจังหวะที่มันดันดอกไม้สูงในจังหวะที่ตรงเป็นจุดภูดาวพอดีก็มีนะฮะมัน random มานะเออดังนั้นก็เลยต้องพึ่งวัดดวงนิดนึงเนาะอ๋อแล้วก็ด่านนี้เนี่ยผมเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่านอกจากด่านที่แบบมีความยากแล้วอะผมรู้สึกว่าด่านนี้มันเฟรมตกบ่อยนะไม่รู้เป็นอาจจะเป็นที่ผมเองแหละที่มือถือมันเก่านะแต่ว่าคือด่านอื่นอะเล่นเราไม่ได้เป็นมากนะคือด่านอื่นอาจจะมีเฟรมตกบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยตามสไตล์แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแต่ด่านเนี้ยผมรู้สึกว่าเล่นแล้วเฟรมตกบ่อยนะฮะอาจจะเพราะเอฟเฟกต์มันเยอะมั้ง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเฟรมมันตกบ่อยนะฮะอ่ะโอเคอย่างรอบมินิเนี่ยผมรู้สึกว่าเออ pattern มาดีนะเมื่อกี้เราเก็บผู้ดาวได้เนาะอย่างถ้าเกิดเป็นบางทีเนี่ยบางทีดอกไม้มาสูงติดกันรัวๆเนี่ยเราลงไปเก็บผู้ดาวแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะก็คือถ้าลงไปเก็บปุ๊บอะเราพลาดดอกไม้เลยนะก็เป็นข้อเสียข้อควรระวังสำหรับตัวของน้องเอมเบอร์เนาะอ่ะโอเคก็ทีนี้ผัดแรกก็จบประมาณนั้นเนาะจบที่เท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะช่างมันละกัน <laughs> เราก็เรียกผัดสองลงมาละกันเป็นตัวของน้องรถไฟเนาะก็น้องอ่าน้องมิวกี้อ่ะน้องมิวกี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เหมาะเล่นในการเล่นเป็นเซตผัดสองของตัวเอมเบอร์อย่างที่บอกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมิวกี้ก็คือเล่นเป็นผัดสองจังหวะสองขวดนะตอนนี้ถือว่า fever มากนะเป็นตัวที่เก่งเนาะแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็มันค่อนข้างแบบโดดเก็บอะไรต่างๆได้ดีอ่ะผมก็เลยชอบเล่นนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า patch นี้เนี่ยมันมีเค้กวันเกิดมาแบบประชันด้วยนะในฐานะผัดสองแต่จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเวอร์ขนาดนั้นนะส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันถ้าเป็นเค้กวันเกิดเนี่ยเอาไปเล่นเซตเยลลี่ได้นะแต่ถ้าเป็นน้องมิวกี้เนี่ยเล่นเซต speed ได้เนาะก็อย่างที่บอกว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันนะฮะก็แล้วแต่จะประใช้นะเออมันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะฮะอ่ะโอเคก็จุดยากอีกจุดหนึ่งสำหรับผมก็คือจุดข้างหน้าตรงนี้เนาะที่เป็นไอ้ลูกไฟตัวใหญ่ปาร์ตี้หมีตรงนี้เนาะคือหลักๆเลยอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดโดดไม่ดีอ่ะเราจะลงหลุมไปเลยแล้วก็ถ้าเอาชัวร์มันก็อาจจะเก็บได้แค่แบบลูกไฟตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบโดดดีๆเนี่ยเราก็จะเก็บได้ทั้งสามอย่างนะก็นั่นแหละเป็นจุดวัดใจเนาะอ่ะโอเคก็เมื่อกี้นี้ผม โดดปิดท้ายไม่ทันนะ ก็เลยเก็บฟักทองได้ไม่หมดนะก็จบประมาณนี้เนาะจบที่ เก้าเก้าสามเนาะถ้าโดดเก็บฟักทองเลยเนี่ยก็อาจจะจบประมาณ เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าห้า ได้เนาะโอเคก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการเล่นตัวของ Ember Sugar ปรับใหม่สำหรับตัวของ Ember Sugar ที่ปรับมาใหม่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว Epic ระดับ top tier เลยนะสำหรับในตัวของด่าน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นเซต Epic ล้วนเลยนะเป็นเซต Epic ล้วนแบบ Epic ล้วนจริงๆอะเซตเดียวที่เกินได้พันล้านนมก็สุดที่พันสี่ล้านเนาะณตอนนี้ส่วนถ้าเป็นอาณาจักรที่ล่มสลายอันเนี้ยไม่ติด top score เพราะว่ามันกินขวดเลือดเกินนะก็จะเสียเปรียบในด่านนี้เนาะส่วนในด่านทะเลสาบทางช้างเผือกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ Epic ที่ดีที่สุดเนาะแต่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ทำแต้มระดับ top tier เนาะก็สุดที่ เก้าเก้าห้า กับ เก้าเก้าหกเนาะซึ่งถ้าเป็น Epic ที่ดีที่สุดตอนนี้มันจะเป็นเซต Escargo นะทำได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่ง ล้านเนาะมันก็เลยทำให้น้องพึ่งเนี่ยหลักๆเลยข้อดีของมันคือเป็นตัว Epic ระดับ top tier ที่ทำแต้มได้เยอะมากใน เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สาม เนาะแต่ข้อเสียก็ใหญ่หลวงเหมือนกันเพราะว่าเล่นไม่ทุกด่านเนาะติดตรง เอ็ม สอง ดังนั้นถ้าเกิดจะเลือกปั้นจริงๆเนี่ยผมมองว่าก็จะเหมาะกับคนที่ตั้งใจจะปั้นมาเพื่อเอาไว้แบก เอ็ม หนึ่ง เป็นหลักโดยเฉพาะแต่ถ้าจะหาตัวที่แบบ all rounder เล่นได้หลากหลายผมมองว่ามันมีตัวที่น่าปั้นกว่าน้องเนาะดังนั้นก็พิจารณาที่ความชอบส่วนบุคคลละกันอยากได้ตัวแบกใน เอ็ม หนึ่ง ก็ปั้นน้องมาเล่นได้แต่ถ้าจะหาตัวมาแบบใช้หลากหลายก่อนผมมองว่ามีตัวที่ดีกว่าเช่นพวกเครปวานหรือน้องมิลกี้เวย์อะไรเงี้ยส่วนในการเล่นเบรกเนี่ยผมมองว่าก็เล่นได้นะทดแทนพวกยูนิคอร์นเอลเดอร์อะไรประมาณนี้ได้นะผมถ้าเอาไปลงในจังหวะเดียวกันและแน่นอนแต้มมันดีกว่าเนาะเพราะว่าผมก็ไปลองทดสอบเล่นมาแล้วก็คือค่อนข้างโอเคเลยนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย